สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูที่ดินนะ ของอำเภอลาดบัวหลวงนะ เดี๋ยวหนึ่งกลับกล้อง ที่ดินจะเป็นแปลงนี้นะ หน้ากว้าง 60 เมตรนะคะ ลึกลงไปจำไม่ได้ความลึกเนาะ ตรงนี้เนื้อที่ของเรา 10 ไร่นะคะ เราจะแบ่งเป็นแปลงเล็กให้คนซื้อจับต้องได้นะคะ แปลงละ 2 ไร่ครึ่ง ประมาณ 2 ไร่ครึ่งนะ ด้านหน้าเนี่ยเราจะขาย ไร่ละ 750,000 บาทนะคะ มีอยู่2แปลง ส่วนด้านหลังก็จะมีถนนแบบนี้เหมือนกัน เป็นถนนสาธารณะเหมือนกันนะคะ อยู่ด้านหลังเนี่ยขายอยู่ที่แปลงละ 690,000 นะคะ ที่แปลงนี้อยู่ตำบลคูสลอด อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่ดินลงมาจากถนนคอนกรีตนะคะ ที่รถจอดอยู่แล้วลงมาตรงนี้แค่ 60 เมตรนะคะ เสาไฟฟ้ามีนะคะ น้ำประปามีนะคะ อันนี้เป็นประปาหมู่บ้านนะคะ อยู่ในชุมชน ยืนอยู่ฝั่งนี้มันจะดูเหมือนไม่มีบ้านคน เดี๋ยวถ้าไปอีกแถบหนึ่งค่ะ มันจะมีบ้านคน เพราะตรงนี้มันในชุมชนนะคะ ออกจากถนนคอนกรีตนี้ไปนะคะ ประมาณกิโลครึ่ง ก็จะเจอถนนคันคลองนะคะ ซึ่งเลี้ยวขวาเนี่ยค่ะ มันจะไปวัดเจดีย์หอย 14 กิโล เลี้ยวซ้ายไปเสนานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแถบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เราพามาดูที่ด้านหลังนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราจะยืนอยู่ฝั่งโน้นนะ อันนี้เรามาด้านหลังที่ดินนะคะ นี่ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านที่เรายืนจากฝั่งหัวถนนแถบนู้นมองมาเห็นบ้าน เดี๋ยวจะเดินพาไปดูนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านหลัง แปลงนี้จะขายล็อกละ 690,000 นะคะ เมื่อกี้ที่เรายืนอยู่ฝั่งนู้นนะ ก็คือจะแบ่งเป็น2โซนนะคะ ทั้งหมด4แปลง ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกบ้านนะใน ที่เนี้ยเขาจะไม่ปลูกออกมาริมถนนมากนะคะ ก็จะมีแต่ต้นไม้บังอยู่จริงๆแล้วมันเป็นชุมชน เนี่ยค่ะ ถนนด้านหลังก็คือเดินออกมาจากที่ดินเรานะคะ ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เดินมาด้านหน้าเนี่ย 60 เมตร ก็จะขึ้นถนนคอนกรีตเท่ากับแถบโน้นเลยนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็มีเพื่อนบ้านเรา บ้านคนนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านทั้งหมดนะคะ แต่ต้นไม้มันบังจะมองไม่เห็นบ้านนักนะคะ นี่จะเป็นด้านหน้าก็จะมีเสาไฟมีน้ำประปาอยู่ตรงนี้ครบนะคะ ก็สามารถ ขอน้ำขอไฟเข้าบ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นถนนคอนกรีต เพียง 60 เมตรเองค่ะ ระยะนะคะ ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบ้านคน อยู่หมด นี่ค่ะ จะเป็นถนนคอนกรีตเส้นนี้ เนาะ นี่เลยเข้าไปที่ดินนะคะ 60 เมตร